สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเลยเนาะ หลงหลงลืมลืมแล้วนะครับ <laughs> กำลังอยู่ในช่องสอแสบสลักหักนะครับ มา เคลียร์ป่าหางูอีกแล้วนะวันนี้นะครับ เสร็จไปหนึ่งล็อกแล้วเนาะอีกเรามาเริ่มล็อกใหม่อีกแล้วนะครับ จะมาจำกัดไม่รู้ว่าจะเอากี่ล็อกกันดี ก็2 3 4ไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> ยังไม่รู้เขตว่าแกจะเอาเยอะขนาดไหนนะครับ เมื่อเช้าแกก็เดินวัดตรงนี้ไปแล้วเนาะ วัดไอ้แปลงที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ได้กี่ไร่ไม่รู้นะครับ งานที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเคลียร์ลิ่งเคลียร์หญ้าเคลียร์โค่นต้นไม้ปรับพื้นที่นะครับ วิ่งดินโอ้ หลายหลายอย่างอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ครับเมื่อก่อนเป็นป่ากล้วยเนาะตรงนี้เนี่ยครับมีถุงพลาสติกนี่ถุงสีน้ำเงินเนี่ยครับ ที่เห็นนะครับ เป็นถุงห่อกล้วยนะครับเนาะ มัน ขากล้องชนกันกับตัวเดินนะครับ เมื่อต้นเมื่อกี้นี่มีมิ่ม รังเล็กๆนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายลงนะครับ ต้นที่ โค่นแล้วนะครับ อยู่ในร่องนะ <laughs> โอ้มันมองไปไม่เห็น มองไปไม่เป็นต้นไม้เลยเนาะเวลาโค่นเสร็จนะครับ <laughs> เอาเรามาดูการ โค่นต้นไม้ต้นนี้นะครับเอา อันตรายด้วยนี่ เราต้องเอาไปกองไว้ที่อื่นนี่นะครับ เพราะว่า เราจะกลบร่องนี่เราต้องเอากิ่งไม้ไปไว้ที่อื่นนะครับ โอ้ <laughs> โอเคแรงเขาดีอยู่นะครับ แต่ว่า จะเอาให้ เขาออกจากไอ้นี่เลยเนาะล้มไปทั้งต้นเลยนะครับแต่เขาไม่ล้มนะครับเพราะว่าต้นเขาใหญ่นะครับ แล้วเหลือแต่กิ่งเล็กเนาะ <laughs> ก็เลยหักนี่ครับยอมหักครับไม่ยอม งอ <laughs> โอ้ no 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 ยอมหักเนาะไม่ยอมล้มนะครับเพราะว่าตอเขาใหญ่แต่กิ่งเขาน้อยนะครับ โอ้ ผมว่าน่าจะเยอะเยอะเยอะนาทีอยู่เนาะ นู่นเนี่ย เดี๋ยว ไปที่ต้นนู้นต่อเลยนะครับ เอาให้ดูสัก 2-3 ต้นเนาะ แถวนู้นน่าจะมีต้นติดกันอยู่นะครับหลายต้นอยู่นะครับ ก่อนจะถ่ายนี่ก็ล้มมาก่อนนะครับล้มมาต้นหนึ่งนะครับ เงียบ <laughs> พาไปดูนกบ้างนะครับโอ้ ตามเต็มเลยนะเนี่ยดูดิครับบินวนอยู่นะ <laughs> เยอะนาทีเหมือนกันนะครับเนี่ย กว่าจะเสร็จนี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยเนาะ ว่าจะตัดภาพมาเนาะอ่ะตัดดีกว่าเนาะ อ่ะชมกันต่อเลยนะครับ เดินใส่ไปเลย ต้องไปกลัวอะไรนะครับ แรงสักอย่างเนาะ ต้นไม่ใหญ่นะแต่ก็มีแกนนะครับต้นกระถินนะครับ ก็สูสีกันกับรถเลยเนาะรถก็ขนาดกลางนะครับเราไม่ได้ขับไป320เหมือนเขาเนาะ <laughs> หรือว่า200ถ้าเป็น200นี่แค่นี้นี่กระจายหมดแล้วครับทีเดียวเนี่ย เอาสัก10 กว่านาทีเนาะครับเนาะ กระจายหมดแน่นอนนะครับแถวนี้นะครับวันนี้นะครับ เพราะว่า3ร่องนี้เสร็จแน่นอนครับ แต่ก็จะมี ฟันหลุดแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับมีตอไม้อย่างนี้นี่ งัดดีไม่ดีก็อาจหลุดได้นะครับ เพราะว่าเขี้ยวก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามี เศษไม้ติดนะครับ โอ้ครับเหงือกก็หลวมเนาะ งัดแรงนี่เขี้ยวหักได้นะครับ <laughs> ขอไปด้วยเด้อ FC นะครับที่ว่ามันโยกนะครับเพราะว่า ซื้อขากล้องมาเอามาใช้ในไมโครไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ใส่ในรถกระบะก็ยังหลุดเลยนะครับน่าจะเป็นของปลอมหรือเปล่าไม่รู้นะ ของเขาใช้ทำไมมันไม่หลุดทำไมผมใช้ทำไมมันหลุดนะครับ อ่ะ เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอเนาะ หลายนาทีแล้วแหละ <laughs> นานๆหลายนาทีเกินก็ FC ก็ จะเบื่อเนาะครับเนาะ เพราะว่าคลิปมันไม่ใช่คลิป ช่องที่ดังเท่าไหร่ <laughs> ไม่ดังเลยเนาะช่องซอแสบสลักหักเนี่ยยังไม่ดังนะครับ อยู่กับ YouTube นะครับผม ก็ เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยเนาะ ให้ชมตอนล้มต้นนี้เสร็จก็พอเนาะ ใหญ่มากนะครับต้นกระถินแถวนี้นะครับ รอดูอีก 2-3 วันมาดูได้แถวนี้นะครับ กระจายหมดแล้วแน่นอนนะครับ <laughs> เอา เดียวจบเหมือนกันนะครับ โอ้ โดนเต็มๆครับ <laughs> โอ้นอน ดีนะกิ่งเล็กครับ เอา จบคลิปเราเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ